กรณีเนี่ยนะครับความสัมพันธ์ ระหว่างเจ๊กับบุญทรงเนี่ย นี่เด็กอมมือกับควายเท่านั้นนะที่ไม่รู้ เขารู้กันหมด ลองไปถามเนี่ยนะครับสมาชิกพรรคไอ้คนอยู่มันอาจจะไม่กล้าไอ้คนที่ออกไประดับผู้นำทั้งหลายเนี่ย มีใครไม่รู้บ้าง ความจริงเนี่ยนะครับ เรื่องนี้ทุกคนต่างรู้ ผมนี่เจอบุญทรงในเรือนจำ บุญทรงก็เล่าให้ฟังในตั้งแต่วันแรกนะเข้าไปเนี่ยนะครับผมก็ถาม ว่าคิดยังไงเนี่ย บุญทรงก็บอกว่าเป็นการตัดสินใจผิดที่สุดในชีวิต ในเรื่องของ คดีจำนำข้าว โดยยกกรณีคำให้การของบุญทรงเนี่ย ว่ามีคนโทรมาสั่งการ ที่โรงแรม SC Park นู่นนี่นั่นเนี่ย ข้อกรรมคำให้การของบุญทรงนั้น ไม่ใช่ว่าผมเป็นคนพูดเราเป็นคนพูดกันเอง แต่เป็นการรายงานของปปช. และปปช.บอกว่าเป็นคำ บอกเล่า นะครับ เราก็มาเทียบกับกรณีเงินกู้นะครับกรุงไทยกับกฤษดานคร ซึ่งเป็นคำบอกเล่าเหมือนกัน แต่ปปช.เชื่อ นะครับและนี่นะครับไม่ว่าบอร์ดหรือผู้บริหารธนาคารกฤษดานครนี่ติดคุกกันหมด จนกระทั่งคดีนั้นปล่อยตัวมาและต้องถูกขังในคดีฟอกเงินกันต่อ นะครับคดียาวใหญ่โตหลักการเดียวกัน นั่นคือพยานบอกเล่า
ค่ะ
นะครับ กรณีเนี่ยนะครับความสัมพันธ์ ระหว่างเจ๊กับบุญทรงเนี่ย มีเด็กอมมือกับควายเท่านั้นนะที่ไม่รู้
ว่าเจ๊ไหน
เขารู้กันหมด ลองไปถามเนี่ยนะครับสมาชิกพรรค ไอ้คนอยู่มันอาจจะไม่กล้าไอ้คนที่ออกไประดับผู้นำทั้งหลายเนี่ย มีใครไม่รู้บ้าง ความจริงเนี่ยนะครับ เรื่องนี้ทุกคนต่างรู้ ผมนี่เจอบุญทรงในเรือนจำ บุญทรงก็เล่าให้ฟังในตั้งแต่วันแรกนะเข้าไปเนี่ยนะครับผมก็ถาม ว่าคิดยังไงเนี่ย บุญทรงก็บอกว่าเป็นการตัดสินใจผิดที่สุดในชีวิต เพราะตัวเขาและภูมิสารผลเนี่ยเตรียมคอนโดไว้ที่กรุงพนมเปญ นะครับเตรียมหนีเต็มที่ แต่ว่ามีอะไรทำให้แม่เขาจึงไม่หนี มีใครไปนัดหมายเขาอ่ะ
นี่โหดร้ายใช่ไหม
ซึ่งเขาก็มาเล่าให้กับ รัฐมนตรีเนี่ยนะครับที่เขาไปติดคุกตามหลังแล้วเขาก็ออกมาก็มาเล่าผมฟังต่อ
ค่ะ
แล้วผมก็ไปเจอบุญทรงเนี่ยนะครับ หลังจากเจอวันแรกเขาก็ย้าย ไปคลองเปรม ผมมาเจออีกวันหนึ่งที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์จากผมดำเนี่ยอย่างกับหนังผีเลย ผมเนี่ยนะหาผมดำไม่ได้งอกขาวสนิทเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างบุญทรงกับเจเนี่ยเป็นที่ล่วงรู้ เรื่องจำนำข้าวเนี่ย คุณมาการันตีอย่างไรว่าไม่มีการทุจริตคอร์รัปชัน
อืม
แค่ลำพังอย่างที่ผมบอกว่าเลขาเนี่ยนะครับนุการรัฐมนตรีของบุญทรงและคนอื่นด้วยนะ ที่อยู่ในกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเพราะว่าเขายืนยาว ก็เป็นลูกเขยเสี่ยเปียงไงไอ้ที่หนีคดีไง แล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าไอ้คดีบ้านเอื้ออาทรก็เสียเปียงนะ และจนกระทั่งคดีจำนำข้าวผู้ค้าส่งออก5เจ้าเนี่ย แล้วมาเอาเจ้าเดียว นะครับมาทำภารกิจนี้ไอ้4เจ้ามันก็จับเนี่ย ที่ข้อมูลมันพรั่งพรูกันมาหมดนะและก็เกิดปัญหากันมากมาย เรื่องนี้เป็นเรื่องถ้าไม่โกงเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีกับประชาชนนะ แต่พอมันโกงมันไปทำลายความหวังต่างๆที่ประชาชนพึงจะได้การไปตรวจสอบเนี่ยนะครับตัวเลขต่างๆรู้กันทั้งนั้น นะครับว่าตัวเลขมันไม่ตรงกันอย่างไรเป็นอย่างไรเนี่ย โดยข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับมันก็เป็นเฉกเช่นนั้น ว่ามีการทุจริตเกิดขึ้น แต่เพียงแต่ว่าในสำนวนสองเนี่ย ที่เรามองดูว่าเป็นการหัวกัน เพราะอยู่ดีๆมีการประโคมโหมข่าวว่าสำนวนสองจะชี้มูลใครบ้าง นะครับเป็นการประโคมเกินความจำเป็น แล้วเสร็จแล้วต่อมาก็บอกว่าไม่มีอะไร ในทางการเมืองเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่ามีหลากหลายเรื่องเนี่ย บางเรื่องเนี่ยนะครับหน้าฉากนี่ประกาศรบกัน หลังฉากก็ไปแอบจับมือกัน